คนวันนี้มาร้านอาหาร เออ ร้านคาเฟ่มูมูยูมูยู
หมูอยู่
หมูหมูอยู่เหรอไม่น่าใช่นะหมูอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน มาแล้วทุกคน ขนมน่ากินมาก มี crème brûlée โดนัท อะไรวะ peach Danish แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เป็น best seller ของร้านเป็นขนมอัลมอนด์อะไรสักอย่าง น้ำ น้ำอะไรอะพี่แพ็ค <laughs> ลืม ลืมแล้วก็มัทฉะจ้ามัทฉะเป็นบ้านดื่มมัทฉะกันเยอะเนาะ
เอาไหนก่อน อันนี้อ่ะโหอร่อยอ่ะ
อันนี้เธอเป็นคนเลือกนะ
อุ้ยเร็วไป
อือหือ เหนียวเหนียว มันกรอบหรือมันเหนียวเนี่ย อ๋อ มันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแบบนี้ อันนี้มันเป็น นี่ อันนี้มันจะเป็นไม่มีไส้ จะเป็นแบบนี้
อ๋อไม่มี
อร่อยนะมันมีความกรอบๆ แต่ว่าเนื้อข้างในมันจะเหนียวเหนียวนิดๆ แต่มันเหนียวไม่มาก มีความได้เคี้ยวอ่ะ ไม่หวานมาก ตัวแป้งมันจะเค็มๆนิดนึง พอดีพอดีอ่ะ ไม่ได้หวานไม่ได้เค็ม อันนี้เป็นพีช พีชกับ
Peach Danish
อ่า ลองชิมดูนะ เอาคัสตาร์ดมาหน่อยนะ อ่า ลองดูนะ เออ มีกลิ่นพีชกลิ่นคัสตาร์ดหอมๆ
จะต้องมี
อืม อันนี้หวาน แต่ว่าหอม ถ้าคนชอบกินหวานอ่ะ อันนี้น่าจะได้
อีกอันนึงอีกอัน
เดี๋ยวอันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน จะมีไส้แบบนี้เยิ้มๆออกมา
ว้าว
โอ้ เดี๋ยวให้ดูนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ว้าวมันแตกๆฮะ
จะไส้เยอะเออ
ว้าว
ลองดูนะ หวานกว่านี้ คือไออันเนี้ยแต่เนี้ยมันคือของหวานเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้หวานกว่า
แล้วให้คนไม่กินของหวานรีวิวของหวานงงมาก
เบิร์นให้มันแบบ <laughs>
วัยรุ่นก็ชอบแบบนั้นนะฮะ แต่วัยอย่างแม่เนี่ยนะ ต้องแบบนี้เลยอ่ะ มันใช่
ไหวไหม
เออ มันไม่หวานเกินนะ เนี่ยพอดีเลย อร่อยมาก
ต่อแล้วเราเอาแบบไหน
นี่
ตู้นี้
เราสามารถเลือกอยากได้แบบไหน เดี๋ยวถ่ายสักสองรอบเลือกเลย อันแรกให้พี่แพ็คเลือก
แล้วมันต่างกันยังไง
อันนี้เล็กๆเนี่ยได้หลายรูปทางนี้ได้ทางนี้ได้
สไตล์อะไหน
ไม่ใช่กดนี้หรืออันนี้
ขาวดำไหม
เออขาวดำสวยอ่ะ
ขาวดำดีกว่า
ขาวดำก็ได้
หน้ามันดูเนียนๆดี
ใช่
อ๋อมีสติกเกอร์
อะไรอ่ะ
แล้วอะไรอ่ะ
เออ
แปะสติกเกอร์ได้
เพื่อ
เฮ้ยเอา
อุ้ย
เอาวะเอาวะเอาไหน
อุ้ย delete ไหมหรือจะเอา
ดีลิ
ไม่เอา
ไม่
เอา
เฮ้ย
เอา
อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
ไม่
อะไรอ่ะแล้วมันมีแค่นี้อ่ะเออแล้วไงต่อ
เอาแค่นี้
นี่เราสามารถกดกิฟต์ได้แล้วให้มันส่งมา นี่ไงอ่ะสแกนนี่สแกนอะไรเอาเลย อ่ะอุ้ย
มันเร็วมากเลยอ่ะ ค่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เร็วเกินเออเราไม่คิดท่ากันก่อนวะ
มันเร็วไป ข้างบนลมเย็นนะ ลมแบบ เออ ข้างบนดีอ่ะ นั่งสบายมาก ลมเย็นมาก ตรงนี้ถือว่าลม ลมดีนะ ลมมันโฟลว์อ่อนๆ ไม่แรง อากาศไม่ร้อน ไอ้ยังถ่ายกันไม่เสร็จอีก
เน็ตแบบอ่อนๆนะคะแบบโอ้โหสวยมากเลยค่ะ
อ่า นี่ นี่ คนถ่ายก็จะมีการพากย์ด้วยเพื่อให้ได้ feel feel ในการถ่าย
อะไรอ่ะนี่ท่าอะไร
มันจะมี inner
บรรยากาศดีไง นี่ คนถ่าย คนถ่ายสมัยแรก <laughs> ก่อนที่พี่แพ็คจะมีแฟนก็คนนี้แหละเตอ อะไรอ่ะ โอ้โหแบบ อ๋อ แบบยิ้มหน่อย อ่าฮ่าฮ่า ฮ่ามองหน้ากันหน่อยดิ โคตรฝืนอะ เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เราไปร้านอาหารกันต่อ งงไหมพวกกินคาเฟ่เสร็จไปร้านอาหารเลย แต่จริงๆเรานั่งมาประมาณ สองชั่วโมง เรานั่งกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยสองชั่วโมง
สอง
อืมสองชั่วโมงแล้ว นี่ถ่ายรูปไม่จบ เหมือนจะเย็นนะ แต่ก็ร้อนมากๆ ร้อนโคตรๆเลย นี่ อุ้ยโคตรสวยอ่ะ ในกล้องถ่ายแนวนอนสวยมากเลยนะ
แผนเวลาไปแล้วนี่
นี่ขนาดเหลืออีกตั้งที่หนึ่งนะเนี่ยยังโทรมขนาดนี้ อากาศประเทศไทยมันร้อนจริงๆ
One hour later.
โอเค
ถึงแล้วจ้า ถึงร้านอาหารแล้วเราโชคดีมาก โต๊ะตรงกลางน้ำที่ร้านนี้เขาดังคือแบบว่างพอดี
นี่ถ่ายบรรยากาศน้ำ
คนออกพอดีเออ นี่นี่ถ่ายละอ่ะดู อุ้ยตรงนี้ก็สวยเนาะ
เออ
นั่งอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันใกล้ไปปะ
ฮะ เออ อุ้ยเนี่ยดูดิ สวยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนั่งพื้น สวยว่า เย็นมาก
ก็ยิ้มอย่างนี้
บรรยากาศดีมาก เย็นสบาย รออาหารกันสั่งอย่างเยอะ
แต่ว่ามันมีสีที่มันแบบ
รีวิวรีวิว
ดูทุกคนอาหารมาโคตรเร็วอ่ะ
เร็วมาก
นี่แบบไม่ถึงสิบนาทีปะ
ใช่ เรายังนั่งคุยกันอยู่
เออ เร็วมาก อันนี้ข้าวผัดอะไรวะ ข้าวผัดสับปะรด กุ้งทอดซอส
อาหารมาเร็วมาก
ซอสมะขาม ปูนิ่ม อะไรสักอย่าง นี่ซุปอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้
ต้มยำ
ไข่เจียว คนอยากให้ถ่าย
ชื่ออะไรวะร้านอะไรวะ
อาจจะไม่ได้ยิน
Bubble in the forest
Bubble in the forest. Bubble in the forest.
Bubble in the Forest วันนี้เรามาที่ร้านอาหาร Double in the Forest <laughs>
Bubble เอาอีกรอบ อีกรอบ
Bubble in the Forest
อ่า
เนี่ย ค่ะ มาลองต้มยำก่อนนะคะ อันนี้ต้มยำกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ลองชิมนะคะ อืม
ขอเขาพาดิ
อื
อืมต้มยำอร่อย
ม อร่อยมากเลย กุ้งสด สุดยอด
ต้มยำกินกับไข่เจียว
ปูนิ่มอร่อยมาก อร่อยจริงๆ เอาไปทั้งตัวเลยลูก เอาไปเยอะๆ ตอนนี้เป็นกุ้ง เป็นกุ้งซอสมะขามนะคะ ลองชิม
เขามาคนเยอะ
อืม กุ้งซอสมะขามเนี่ย กุ้งสดก็จริง แต่ซอสมะขามน้อยไป มันมันเค็มข้น
คนน้อยไปเนาะ
มันจืดอะ มันไม่มีรสเลย ไม่มีรสมะขามเลย
ทำอร่อยมากเลย
แต่ต้มยำสุดยอด ขอชมต้มยำอร่อยที่สุด
อืม
เราวิจารณ์เอาความจริงดี
รสชาติสุดยอด สุดยอด
น้ำใหม่ น้ำใหม่ อันนี้น้ำอะไร
น้ำผลไม้
เป็นเหมือนฟรุตพันช์มั้ง
นี่
ใส่น้ำ
เขากิน
นี่แหละไซรัปใส่ลงไป
ขอน้ำแข็งแก้วนี้ด้วย
ใช่
อยู่ไหน
อุ้ย หอม หอมมากเลยหอมดูดิ
เขากำลังไปปีน
หอมจริง
โอ้โห
อุ้ยโคตรหอมเลยอ่ะ ชิมแล้ว ว้าว very fresh อืม
อืม
อร่อยมาก ไม่ผิดหวังเลย สดชื่นมาเหนื่อยๆนะ ต้องสั่งเลยค่ะ อร่อยจริงๆ ไม่โกหก
มอง
ดู
เฮ้ยดูถ่ายถ่ายเลยเนี่ย
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
ผมไม่ได้หรอกมันจะโทษเขาจะทำจริงๆ
<laughs> นี่ เปิดไฟแล้วทุกคนบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไป สวยงามสวยงาม เป็นไง อาหารเป็นไง
พูดตามจริงไหม
เออ
หรือเฟก
ตามจริงก็กินคำแรกๆรสชาติจะอร่อยแต่ว่ากินไปเรื่อยๆมันเข้มข้นเกินมันมันจะเลี่ยนไป
ตามจริงดิ มันแบบ
กินเรื่อยๆมันก็จะแบบกินเรื่อยๆมันก็จะ
แต่แรกๆอร่อยเนาะ
คือคน คนชอบอาหารเข้มข้นมันก็คืออร่อย
ใช่ถ้าคนชอบเลี่ยนๆอ่ะ
มัน
แต่พี่พบอ่ะ
มันอาจจะเราด้วยหรือเปล่า แบบเราสั่งของที่มันเป็นแบบ
ไปในทางที่มัน
ไม่มีอะไรที่ตัดเลี่ยน
ที่ไม่ใช่ไปในทางเดียวกัน
เออ ใช่ไหมอ่ะ รีวิวด้วย อายอายกล้องอายกล้องวิดีโอเขาไม่อยากออกลูกชิ้นเที่ยว
เป็นไรอ่ะ
เขาบอกยังไม่ได้ค่าตัวเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ค่าตัวชั่วโมงละสองพัน
โต โอ้โหชั่วโมงละสองพันโอเค ตัดออกให้หมด นี่ ว้าว สุดยอดไปเลยไหมล่ะ สวยงามมาก กินเสร็จแล้ว แต่น้ำมะพร้าวยังไม่ได้ น้ำมะพร้าวสั่งตั้งแต่ก่อนอาหารมา จนเตือนอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่มา
ยังไม่มา
จนจะกลับบ้านแล้ว จะมาไหม
เออ
ดูซิว่าจะมาไหม
Two thousand years later.
มาแล้วทุกคน น้ำมะพร้าว แต่สุดท้ายพอได้กินก็สดชื่นนะ แบบสดชื่นเลย
เลย
แต่ก็นาน นานเกิน จนจะกลับแล้วเนี่ย จนมืดตึ๊บก็ยังไม่ได้กลับกันนะทุกคน นี่เราเดี๋ยวเรารออะไรกัน อ๋อ เตือนน้ำมะพร้าวไปสามรอบ เผื่อเผื่อคิดสามรอบ มืดเกิน มืดสุดสุดไป แต่ว่าเรากลับแหละ ร้านนี้ก็จะมีร้านห้องแอร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่อยากนั่งข้างนอก คือร้านเขาใหญ่มากอะดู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 แป๊บนึงมืดสว่างเห็นปะไม่เห็นหรอกแป๊บนึงทุกคนกินเสร็จแล้ว โคตรอิ่ม หมดไปประมาณสองพันตรงราคานี้ก็ อุ้ยแฟลชไม่สวยเลย เอาใหม่ เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านดีกว่า แฟลชไม่สวย